คุบ
ปลา ปูออกหมดเลยสละแซมนะ
อืมมันต้องคุยจังซี่
สุดยอดเลยเลยต้า
เบิ่ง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 
อืมคุยเอา
เบิ่งเสียเนาะ กินเสียเนาะแม่น
โอ้
อ้าว
เลย อืมเต็มคำ ว้าว แซมแพงแซมแพง เออดิ โอ้โห
แปดสิบห้าฟัน
หายาก เขียดเขียดจะนา
ดมอันนี้นี่สินะดมแล้วมันจะได้กลิ่นโตเด้
อ่า
เราจะมีแบบกลิ่นโตเฉพาะของเขาสินะ
อันนี้แหละแห่งกลิ่นโตนะ
บ่เขาลอง
อเลต้ามักดมขี้เตาเลยนะ
บ่เขาลองดมแล้วบ่ได้บ่ได้
มักดมขี้เตา
เขาว่า
akoy เลยแบบ
บอนอื่นมันมันกินมันกินกินแบบไม่ค่อยได้กินไปได้นะก็เลยต้องดม
อ่า
จุดนั้น
บ่แต่ไอ้ตู้นี่
จุดนี้เลยมามักดมขี้เตา
อันอันนี้บ่ได้ว่าได้แต่เราโตหอมแต่ไอ้ตู้แบบอันนี้สินะ
มันคมมัน
เออเออมัก
แม่เรา
หอมเนา
เพิ่นจะว่า
เราใช้สีน้ำหอมอยู่
ะ
เออบ่แล้วเพิ่นจะเป็นจะกินบ่บ่เขาเฮ็ดหยัง
แต่แท้ตัวเอง
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tou Hero Channel นะวันนี้เรามากับอลิต้าเนาะเราจะมากินข้าว และหลังจากนั้น จะพาทุกคนไปเลาะเบิง อ่าตลาด
ตลาด
ที่มีหลากหลายเนาะมีพวกที่ว่าของป่าของดงที่หายากแล้วก็มีอ่าแม่ค้าชาวขายที่น่าฮักน่าฮักเราจะพาทุกคนไปเลาะ
สวัสดีเด้ออลิต้าสาวผมยาวมื้อนี้อลิต้าได้ทำไม้จากไอ้เพิงว่าให้พาไอ้ตู่กับ
เป็นไกด์
<laughs> น้องกี้ไปเลาะเนาะว่าเพิ่นอยากไปเที่ยวไสทำมีว่าสินัดกันไปปากซองแต่ว่าบ่ได้ไปเพราะว่าไอ้เพิงหันเมื่อยไปเตะบานเพิ่นเตะตอนนั้นสองซ้อนเนาะ
แม่นสองสองตัง
สองหอบสอง
อืม
สองอันสองบอนพอดีเป็นสี่ตัง
อืม
แล้วก็ชนะ ชนะหอบหนึ่งแล้วก็บ่ชนะหอบหนึ่งแล้วบัดนี้เพิ่นเมื่อยมื้อต่อมาแล้วเราผัดไปกินดื่มกันหั้นนะ แล้วกลับกลายเป็นว่าห่างกายแบบ
แห้ง
สุกโทรมเลย
เออ
ก็เลยว่าได้พาไอ้ตู่กับน้องกี้ได้มากินข้าวก่อนแล้วจึงไปตลาดเนาะ
ไปเดี๋ยวสิพาไปเลาะตลาดให้จุใจเลยไปเลย อืมหอยอลิต้าพามากินหอยถึกใจแห้งมาเลย สองจานแล้วเด้อ
แม่ต้องตื่นให้บ่นี่ค่ะ
อืม อ่า
หลายเนาะ
ได้หลายแหงหกสิบพัน สกี้กินให้บ้างนะ
ทำยังไง
อืม แซ่บบ่
หวาน
หวาน
ตกง่าย
อืม
หวานแซ่บ
นั่นแหละ เดี๋ยวอลิต้ากินให้เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งมันมีเบิดโต
โอ้แต่แซ่บ
เอาบิวเอาไปเบิดโตอย่างเพื่อน
อืม
กินได้เบิดบ่
กินกินได้หมดเอาขี้ออก
อ๋อ เบิดเกีย
บอแต่มันแต่มันหอยอันนี้มันกินได้หมดอ่าหอยอันนี้มันกินได้
เอามันกินได้ กินได้เบิดกินได้กินได้เอ้า
ก่อนเลยก่อน
อันเด้อพี่น้อง
อืม แซ่บ
จุดเด่นนี่มันแจ่วเนาะ
เจียวแซ่บเนาะ แม่ เจียวแซ่บแฮงอีหลีเจียวขิงนะเจียวขิงใส่ปลาแดก
ขิงหัวชิงไค
มันได้คุยเป็นคุยอืม
แต่เลย
แต่ว่าโตใหญ่แฮงโตใหญ่ใหญ่
มีใหญ่กว่านี้ได้แต่ว่าคือสิแม่นเบิดก่อน
อืม แฮงใหญ่แฮงแซ่บหอยอันเนี่ย
ถูก
ปลา ปูออกหมดเลยสละแซ่บนะ
อืมมันต้องคุยจังซี่
สุดยอดเลยเลยต้า
เบิ่ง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 
อืมคุยเอา
เสียเนาะ กินเสียเนาะแม่น
โอ้
อ้าว
เลย อืมเต็มคำ ว้าว แซ่บแฮงแซ่บแฮง สะออนสะออนสะออนอันยามนี่บนยามหอยอันนี้เลย
เครื่องเคียงเต็มปาก
ว่ามี
ไม่ใช่ไหมล่ะ
อืม ตัวนี้ตัวใหญ่
ลาเพชร จะกินคุยมันเหรอใส่กระบวง
ตัวใหญ่
เครื่องแห้ง
อืมเหลือง เหลืองเหลืองแบบนี้
คุยหาเพชรคุยอะไร เครื่องเคียงค่ะ
เครื่องเคียงเนาะอืม เอามา อืมอืม
สิบ่ได้เป็น Tou Hero แล้วจะเป็น
กระดึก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 
ตู่พากินพาเที่ยว
หวานแซ่บ
อ่อนเลย ทำตากิน
ว้าว
ด้านหน้าเด้อ
ไปเลย อืม
เผ็ดแห้งเลยตัว
ใช่ไหม เผ็ดก็แบบ
ยำกินหาดีแล้วคุยหันเผ็ดแห้ง
อืม
มื้อนี้สาวอาริตาผมยาวเป็นโซเฟอร์รถ
เราจะพาไปตลาดมืดกันนะฮะ
ไป
บ่แม่งได้ไปละมืดเลย
หกโมง เออมันมีรถพวกเขาเจ้าขอทางทาง พวก รถใหญ่รถยัง มันเป็นบ้านหยังวะมันขึ้นบ้านหยังวะ
หลักสิบสี่
เขาเพิ่นเอิ้นบ้านวะ
บ้านเสียอืม
ซอยจุสะบ่นี่
ตอนนี้เป็นเส้นทางเนาะเส้นทางในการไป
งัวไม่ใหญ่เลยเด้ งัวไม่ใหญ่ผู้ใดเด้
เส้นทางในการไปกับสวนสัตว์
ตะลวย
และเต็มทาง
อาริตาว่าซอยจุแซ่บ
<laughs> งัวลายเนาะ
ไปทางนั้นไปอีกนะฮอดแถวโค้งแฮมีควายอยู่บนขวานั่น
นี่แหละนี่ตลาดนี่
นี่นี่นี่ นี่บ่
เออเอี้ยวเอี้ยวเข้าไปใน เอี้ยวเข้ามาใน ได้แล้วไปแล้ว
มาหมดแล้ว
รถใหญ่เขาได้วะ
น่าจะได้อยู่ดิอันคันนี้
เราจะไม่เฟลนะ
บ่เฟลคนใด นี่เขาเจ้ากำลังแบบ
หลาย
เข้าออก
กำลังมือ
เขาต้องว่าให้กำลังใจเลยเขาเจ้ากำลัง
อ๋อเขาเอาหาพันแล้วเขาหยอกว่าสิบพันเดี๋ยวบอ
ห้า
เออ
ได้อยู่นะ โอ้ คนก็เปิดพื้นเปิดไฟ
นานปิดอยู่เนาะ
แค่ใด อ๋อข้างหลังเนาะ
ถ้ามันอยู่บ้านนี่มันมีคน
นี่ก็มีตลาด
ราคา
ไปยังได้อยู่ ไม่ได้ว่ามื้ออื่นทำอะไรมาอีก
ใช่
ไก่
ได้ละ หมดตอนนี้หมดเลย เออเนี่ย โอ้โห
ตัวแปดสิบห้าพัน
หายาก เขียด เขียดจะนา
เขาไปให้กินเหรอ
ได้ยินไหมของดาวคืออะไรของ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ตัวเพิ่ง
ไปกันได้ค่ะ
ตัวตัวนี้นี่สามสิบห้าตัวนั้นห้าสิบห้าห้าสิบก็ได้
คือจะได้กิน
อ๋อ
ข้าวหนึ่งก็ได้ปีกก็ได้
เอาหนึ่งเหรอ
เอาไปเห็นเหือไอ้บิ๊กบ่
หนึ่ง
เอาบ่เอาไปหนึ่งเฮือนไอบิ๊กบ่
หนึ่ง
เออเผื่อปิดคลิปเจ้าซะให้มันมีเด้
อืม
เออ
เอาตัว
เออมันตัวแสบ
เอาตัวแซ่บเพิ่นโน่นนะล่ะ
ก็ได้มันแสบ
ตัวนี้บ่
นี่นี่ตัวอ่อนนี่
เออ
รุดไปเลยป่ะ
เอาห้าสิบเอาเอา
ได้ เข้ามาตั้งแต่รักหนึ่งรักสองได้มาตามหาเนี่ย
ห้าสิบ
เออ
สี่สิบห้าซะ
โบได้ยอมโลด
<laughs> ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นทางเพิ่งเอออันอันนี้มันน้ำมันมันบ่
แม่นตัวนี้น่ะมัน
น้ำมัน
น้ำสดๆหรอก คันว่าต้องการมาสายนี้ได้โลด
โดย
ใช่
ใส่เยอะ มันเป็นน้ำจากสกีไม่หอย หอยเค็ม
<laughs>
เอาแม่หนึ่งคน
จะได้นี่
เออ
สุดแล้ว เขาจะกลับเดือนละเด้
ฮะ
โอ้ยเอาไปแล้วใครแล้วนี้
เปิดเปิดเข้ามาฟ้าครับ
แม่นทำมาฟ้า
จับแก้วแน่
หอย
โขงมาเลย
ถุงสิบพันนางสามถุงสหา
หอยกินหอยมา
อันไหนอาริตา
บอกว่าเบิ่งเบิ่ง
<laughs> อืม
เอาค่ะ
เอาอะไร
แบบอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปยังกินละ
สองกล่องสิหา
จะเห็ดหมกเห็ดอย่าง
มาหากับหาเดี๋ยวไป บอกง่ายๆ
สองกองสิบห้าไป ไปหมดละบ่มีหยัง
ขายซาได้
แม่มันกายย่ามกินซ่าเลยเด้พระเจ้าให้พวกท้องนี่ไง
เดี๋ยวยังยังกินได้อยู่แม่ยังกินได้อยู่ เขาสิมาเจ้าขายซาได้นี่ เขาสิมาเจ้าขายซาได้นี่
อ้าวกระซังกินน้ำตัวแทนอยู่เด้แต่ว่าอยากเห็นตัวจริงมันงามแฮง
เออ ครับ
หมดแล้ว
อ่าทุกคนเนาะมื้อนี้แม่นเฮามาซ่าแล้วก็รู้สึกว่าหลายร้านจะปิดไปหมดแล้วแล้วก็อันสัตว์ป่าหายากก็บ่ก็มีน้อยหลายเนาะถ้าว่าบ่เห็น
มาตลาดมืด
เออจนใต้ไฟแล้วนะ
แมน นี่
เดี๋ยว
คันมื้อหน้ามาส่งประมาณสองโมงน่าจะ
จักโมงแหละ โอเคนะเออ
ของหลาย
อืมๆคิดว่า
อันนี้เข้ามา หกโมง
แล้วก็พันเมตร
เอามาซาย้อน
ย้อนนะย้อนไปเลาะ
รอ
ไปรอไปรอกิน
เลาะซื้อตังหงเลาะกินเข้าห้องน้ำอีกว่า
เลาะดนโพด
พอดีเข้าไปเข้ากับไปถ่ายเสริมโตไอ้เผิงไปเตะบานลักเก็ตเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราไป
<laughs> อืม
ไปไปหาไปหาเพิ่งเนาะไปหาเพิ่งแล้วก็ไปเบิ่งเพิ่งเตะบานไปหลักเจ็ดไป
ไปแหว่ แล้วก็สิไปตบท้ายด้วย อันนี้
นี่ น้ำผึ้ง
ได้ห้างเผิงบ่
หังผึ้ง
ทางเพิ่ง
ห้างเผิง
ทางเพิ่งทางเพิ่ง
เอาไปเห็ดกินอยู่เฮือนไอบิ๊กตะแลง
อืม
โอเค
กลับได้แล้ว
ได้
โอ้ เรียบโอ้ยยังต่ำเสาอีก <laughs> บอกเขา เราเพิ่งได้แล้วเพิ่งได้บานแล้วเพิ่งล็อกไว้ก่อน เอาโกยล็อกไว้เอาโกยปล่อยบอลมาแล้วอืม เอาโกยเอาโกยยิงอื้อหือ ยิงอีกบ่ เอาโกยยองอีก เอาโกยบ่ยิง
อืม คาโกจิ
เรียบร้อย อ่าเข้าแล้ว
ไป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 
เอาก้อยไปเนี่ยกองเชียร์เชียร์แล้วนี่
เฮ้ยถึกซีน
ยังได้ท่าน
เขา
ยังได้ท่านยังงามซะท่าน บอกเขา กองเชียร์เนาะ กองเชียร์ทั้งสอง
ลีต้า ห้องให้กำลังใจ
กินให้กำลังใจเลย
กินให้กันเลย
เบิ่งหันกินผู้เดียวก็จะแบบนี้
อืม
เบิร์ด
เบิร์ดเล่โลนึงค่ะ
ใส่เก่งใส่เก่ง
กินไหม
เอามาซิมดูอ๋อนี่มันจะ
อ๋ออยู่รถนั่นนี่
บอซิมซื่อๆ
เต็ม
ซิมน้ำกันหนึ่งแซ่บ
เห็นเขาบ่มัก
อืม มาฮอดสนามกีฬาต่อกองเชียร์กินท่ายำอ๋อ ไหนไหวบ่ ไหวบ่ เออหกสาม
ห้องน้ำ
อ่าจบสกอร์
เออ
จบสกอร์อยู่ที่หกสาม
บ่แปลกดอกไปยังคือเมื่อย
อืม
เขาเลยเตะบานมีเฮงเขาเลยเตะบานเลยเมื่อย
อ่ามาโอ้
อ่ะกอดกอด บ่ต้องนอนที่เตาอ่อน
นี่อันนี้เอ
ดม เอ อดม
อตอนอ่อนเพิ่นล่ะ คลิปนั้นไปคลิปเออ มีคน
อะไรไปเนาะ
คิดคือกันบักหลายเออ
ฮ่าเขายังว่าบ่แม่นได้เฮาผู้เดียว
เป็นร้อยเป็นสองร้อยเออข้อยก็คิดแท็กแฟนเพิ่นว่า
เขาแปลกบ่ได้วะ
ยังว่า
บ่ได้แปลกเป็นเรื่องปกติ
คนที่มัก คนที่มักอันดมขี้เถ้าแฟนนี่นะ เออบอที่ที่แรก
ดมแค่คนเดียวเนาะ
อ่อน
ที่แรกคิดแปลกแล้วเว้ยอันผู้ชายบ่ฮู้นี่ผู้ชายบ่ฮู้บัดบัดมาลงอัน
แปลก
TikTok ป๊าข้อยข้อยก็เป็นไผก็เป็นไผก็เป็นว่าซั่น
คล้ายๆคือแบบบ่มีไผกล้าออกมาเว้าเนาะ
อ่าแต่แบบมักอยู่แต่ว่าแบบ
เขาเป็นอยู่แต่ว่าเขาบ่กล้าออกมาเว้า
แม่น
แต่ก็บ่หาคนยังบ่เห็นคนคือ
แม่น
ขอกระดมอยู่แต่ว่าเคยลองดม
กินแห้งมาได้ตัว
บ่ได้หอมได้
บ่บ่บ่แฮงแต่มันแบบ
หอมได้
เพราะว่า แบบเราอ่ะนอนเหือแม่งที่หยังมาเนาะเขารู้สึกว่าแบบ
อืมกินแห้งอ่ะ
ก็บ่แต่มันก็บ่ได้แฮงถึงขั้นแบบจนเราดมพี่เนาะเราจั่งได้กลิ่นเราเอาหน้าซุกเข้าไปเราจั่งได้กลิ่นหั้นนะเนาะถ้าแต่เรารู้สึกแบบว่า
มักบ่หรือบ่มักซะ
บ่มักแต่ว่ามักก็คือแบบมักดมซอกคอแม่งซี้นะ
อี อื้อ
บ่
เนียมเลย
มันจู่ จู่โจมละตินั่น
<laughs> บ่
ดมซอกคอ
เออมักดมอันนี้นี่สินะดมแล้วมันจะได้กลิ่นโตเดะเราจะมีแบบกลิ่นโตเฉพาะของเขา
อ่า
อันนี้แหละแห้งกลิ่นโตนะ
ซี้นะ <laughs> บ่เขาลอง
อลิต้ามักดมขี้เถ้าเลยนะ
บ่เขาลองดมแล้วบ่ได้บ่ได้
มักดมขี้เถ้า
เขาว่า
akoy เลยแบบ
บอนอื่นมันมันกินมันกินกินแบบบ่ค่อยได้กินปานใดหั้นนะก็เลยต้องดม
อ่า
จุดนั้น
บ่แต่ไอ้ตู้นี่
จุดนี้เลยแม่นบ่มักดมขี้เถ้า
อันอันนี้บ่ได้เว้าเดะแต่เราโตหอมเดะไอ้ตู้แบบอันนี้ซี้นะ
มันคนมัน
เออเออมัก
แม่นเรา
หอมเนา
เพิ่นก็
เราใช้สีน้ำหอมอยู่
ะ
เออบ่แล้วเพิ่นก็แบบจะสิมาเมาข้อยเฮ็ดหยัง
แต่แท้ตัวเองเนื้อหอมนะ
ได้เออบ่
เออ
เออ
มันเรื่องปกติอยู่แล้วเนี่ย
เวลานอน อันเอาขาบก่ายจักสิก่ายข้อยหยังข้อยเฮ็ดเวียกสาวบ่หนึ่งเฮ็ดเวียก
เอาเฮ็ดเวียกอยู่น่ะ
บ่บ่หนึ่งเฮ็ดเวียกแล้วบ่หนึ่ง อ่าเล่นโทรศัพท์คือมาก่ายข้อยดูข้อยอึดอัดบ่หนึ่งกินข้าวมาแล้ว
เลยสิให้ไก่ตอนใดหั้นนะไอ้ตัว
เออ บ่หนึ่งกินข้าวมาแล้วเจ้าอย่ามาก่ายข้อยดูข้อยอิ่มอ้า
เพิ่นบ่ได้กายขานะบ่กายท้องเราเพิ่นเฮากิน
วแล้วแบบนี้
เห็นว่า
ให้มันอิ่มมันติ
เห็นว่าเนื้อหอมก็บ่ให้แฟนใกล้เลยเนาะ
เอ อว่าโอ๊ยอันนี้เป็นรายการเม้าท์มอย <laughs> จมขวัญแฟนบ่จักนะ เอาอลิต้าปิดคลิปให้แหน่สิปิดแล้ว
คลิปนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันเยินยาวมาประมาณจังนาทีแล้วก็
เออ
เอาแต่ละเรื่องแต่ละราวตั้งแต่กินข้าวหรือว่าคลิปก็เอาคลิปรวมกันเลยบัดนี้
เออ
แม่ตั้งแต่กินข้าวไปฮอดตลาดไปก่อน
ตั้งแต่กินข้าวอยู่แฟนซีไปตลาดกับตลาดมืด
อืม อืม
แล้วก็มา
จะเสียเตะบานต่อ
เบิ่งไอ้เผิงเตะบานแต่ก็แพ้เนาะไอ้เผิงบ่ชนะเลยเนาะ
อืม อืม
ค่ะไอ้เผิงทางฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
แม่น
Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ Tou Hero และก็น้องกี้เด้อฝากทุกคนไปติดตามกันแน่
โดยฝากเลยเด้อทุกคนเด้อ
คนกดติดตามเด้อ
ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย